ไป ไป ถึงปากทางเข้าแม่ตื่นแล้วครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งหน้า ไปอมก๋อยกันนะครับทริปนี้เราตั้งใจว่าเราจะขี่กันไปเรื่อยๆแล้วก็หา ที่สวยๆชงกาแฟกินกันนะครับ
ปกติการเดินทางจากจังหวัดตากไปอมก๋อยนะครับก็ต้องใช้เส้นทางถนนพหลโยธินวิ่งเข้าตัวเมืองฮอดก่อนที่จะออกมายังอมก๋อย ระยะทางก็น่าจะประมาณ350กิโลเมตรได้นะครับ แต่ทางดินที่เราวิ่งกันอยู่ตอนนี้ก็คือเราวิ่งจากเส้นทางเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นเนี่ยทะลุป่าทะลุหมู่บ้านในป่าเข้าไปเนี่ยระยะทางรวมๆก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ100กิโลเมตรนะครับลดระยะทางลงไปได้ประมาณ200กิโลเมตรเลยทีเดียว แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับเส้นทางที่เราขับผ่านมาก็จะมีจุดที่เกิดทางขาดเป็นระยะระยะนะครับต้องเบี่ยงลงน้ำหรือว่าเบี่ยงลงข้างทางหลายจุดเลยทีเดียวนะครับ เส้นทางส่วนใหญ่ที่เราใช้เดินทางก็จะเป็นทางลูกรังตามสันเขาไปเรื่อยๆนะครับซึ่งก็เป็นถนนที่ชาวบ้านใช้ในการเดินทางเป็นหลัก สองข้างทางก็จะเป็นท้องไร่ท้องนาที่เป็นอาชีพหลักของชาวบ้านบริเวณนี้นะครับ เส้นทางในการเดินทางของทริปนี้ของเราก็วางแผนกันแบบบางๆนะครับ ก็ไปเรื่อยๆกินลมชมวิว ไม่ได้ตั้งใจจะไปทางโหดมากนักนะครับก็ขับเรื่อยๆ แผนเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลาครับ เดินทางมาได้พักใหญ่ๆแล้วก็มาถึงบริเวณหมู่บ้านทีวะเบยทะนะครับ เราก็ตัดสินใจร่วมกันว่าจะหาลำธารชิลๆเพื่อต้มกาแฟกินยามสายๆกันนะครับ
รู้แม่ตื่นมาแล้วครับ แวะกินกาแฟ พกอะไรมาครับพี่วัดครับ
โอ้เพียบเพียบ กาแฟมาม่า โจ๊กขนมปัง เพียบ
มีเมนูอะไรบ้างครับพี่วันนี้
วันนี้เดี๋ยวเอาเป็นอเมริกาโน่เย็นสูตรเชฟวัดครับผม
สวัสดีครับพี่เอสครับ
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำทีมงานหน่อยครับวันนี้มีใครบ้างครับ
วันนี้มีพี่ช่างน้องครับ
ครับ
ที่วัดบางวัว
ครับ
ผมเอสชลบุรีโมตาด
ครับ
กินลมชมวิว
แล้วผมล่ะครับ
น้องท็อปครับ
ครับ
ยังรอคนนี้
ไอ้บวกต่อดิ นั่งนี่ทำไมเนี่ย
ได้
ได้
เดี๋ยว
กินกาแฟอิ่มแล้วครับเดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางกันต่อครับเดี๋ยวเราไปไหนกันต่อนะพี่เอส
ห้วยน้ำขาวครับ
ห้วยน้ำขาวแล้วไปไหนต่อพี่
ม่อนจอง
โอเค
ออกไปม่อนจองนะอาจจะเข้าดินหรือไม่เดี๋ยวเราขอดูตรง paper ก่อนครับ
ครับ
ครับผม ก็เราออกมาจากหมู่บ้านทีวะ เบยทะ ที่เราไป ดริปกาแฟกันนี่เราก็จะดูว่าเราจะไปบ้านห้วยน้ำขาวต่อกับ เราจะไม่ไปเปเปอร์ เราจะลงไปห้วยน้ำขาวเลย เนาะไปหาอะไรกินกัน
เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วทางนี้ยังเป็นทางดินอยู่เลยนะครับ กลับมารอบนี้ก็เป็นทางคอนกรีตเรียบร้อยแล้ว ถึงโครงการหลวงเลอตอครับโอ้โห ทางดีมากเลย โอเคขอบคุณครับพี่ ที่เขาเตือนว่าให้ระวังช้างครับ ถ้ามาตอนกลางคืนก็น่าจะเจอช้างเขาก็เลยบอกว่าให้ระวังแต่ว่าเดี๋ยวเราคงไม่ถึงตอนกลางคืนครับเราคงลงไปข้างล่างก่อนแล้ว อันนี้เราก็จะวิ่งทะลุหมู่บ้านเลอตอไปเรื่อยๆนะครับ
ต้องบอกว่าหมู่บ้านเลอตอเนี่ยถือว่าเป็นหมู่บ้านลำดับท้ายๆที่เลิกปลูกฝิ่นของประเทศไทยต่อจากบริเวณสามเหลี่ยมทองคำเลยนะครับ เส้นทางถนนก็เพิ่งจะเสร็จเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง ก่อนหน้านี้กว่าจะมาถึงหมู่บ้านนี้ได้เนี่ยต้องใช้เวลาเป็นวันๆ ยิ่งช่วงหน้าฝนเนี่ยระยะทางแค่ 200-300 เมตรเนี่ยยังต้องใช้ระยะเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงในการเดินทางเลยด้วยซ้ำ
เมื่อ2-3 ปีที่แล้วนี่มันยังเป็นทางเละๆอยู่เลยใช่ไหมพี่ที่เราเคยมากัน
ใช่
โหตาย
เส้นบนเขายังเป็นปกติอยู่นะ
อ๋อเหรอ
เออ ยังเป็น Enduro อยู่
อืม
แต่ก็ลาดปูนไปได้สัก เป็น10 โลซะบ้าง <laughs> ข้างบนนะ
อ่าครับ อ่าก็สวยไปอีกแบบนะแต่ว่าก็
ก่อนเราเนี่ยดินหมดเลยเนาะ
เออแต่ก่อนเราโอ้ย เละเทะอ่ะ
โอ้ตรงเขาชันๆที่มันเป็นคุณขี้ฝุ่นๆนั่นนะโอ้โห กว่าจะขึ้นได้ไปทิ้งอยู่นั่น
หาที่ต้มมาม่ากินกันครับ ยังไม่ได้กินข้าวเลย ตอนนี้จะบ่าย 3แล้ว
อาหารกลางวันของเราวันนี้ครับ หมูแดดเดียวจากแจ๋วใช่ไหมครับ ท้องอิ่มแล้วเราก็ต้องหาที่ชงกาแฟกินกันครับ ระหว่างทางเราขี่มาเห็นเนินสวยๆแล้วก็เลยลองขึ้นมาดูครับว่า พอที่จะชงกาแฟกินได้ไหม
เราอยู่กันที่ไหนครับเนี่ย
นี้ อยู่ใกล้กับดอยภูเซอร์ครับผม
วันนี้ยังไงบ้างนะครับ
ไปนาเกียนครับ
ครับ
แล้วก็จะผ่านโอคีล่างโอคีบนครับหมู่บ้านครับผมออกแม่เงาครับ
ครับ โอเคครับ
ครับผม
ไปครับ
เดินทาง ไปครับ
ตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่เวียดนามนะครับ
เราอยู่ที่ไหนฮะ
เราอยู่ที่ไหนวะพี่
ที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่มันต้องผ่าน
เราอยู่ที่นาเกียนครับ ข้างหลังนี้เป็น เหมือนจะไร่ชานะ แต่จริงๆไม่ใช่ จริงๆเป็นไร่มะเขือเทศ
ใช่ครับ
โอ้โห สุดลูกหูลูกตาอย่างสวยเลยครับ
คล้ายๆเวียดนามนะฮะ
เหมือนเวียดนามเลยครับ ทางก็ใช่เลย
ทางใช่เลย
ทางใช่เวียดนามเลย ทะลุออกจากอมก๋อยมา ไม่นานครับ เส้นทางก็เป็นทางดินผสมทางปูน แล้วก็มีทำทางมาเรื่อยๆครับ แต่วิวสองข้างทางนี่สวยมาก อย่างดีเลย อยู่ที่ไหนครับพี่เอครับ
นาเกียนครับ เรามาดูเขาว่าเขาเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วยังเรามาตรวจงานเฉยๆดูครับ
อ๋อเรามาตรวจงาน อ่าครับ
เก็บเกี่ยวเสร็จแล้ว
อืม
เดี๋ยวเราพรุ่งนี้ผมเซ็นผ่านให้
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อครับพี่
ไม่เงาแล้วครับ
ไปแม่เงานะ
ครับ
เดี๋ยวหาที่สวยๆนั่งกินข้าวกันหน่อยนะครับ
เอาได้ครับ
แวะกินข้าวเที่ยงครับ
ครับผมบรรยากาศดี เล่นน้ำหน่อย
จะมีอะไรดีไปกว่าต้มมาม่าเสร็จแล้วก็ มาต้มกาแฟใส่ กระป๋องมาม่ากินต่อ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับพี่
ปากทางเข้าห้วยผาพึ่งครับกับทางเข้าหมู่บ้านโอคีรีบนกับโอคีรีล่างครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรายังไงกันต่อดีครับพี่
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นผาพึ่งเนาะ ผาพึ่งออกโรงเรียนล่องแพ ออกล่องแพก็แม่น้ำเงาครับ
โอเคครับ ลงเขายาวๆไปครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ผมชอบมากที่สุดในเส้นทางนี้นะครับ ป่ามันจะเป็นแบบป่าดงดิบมากๆเลย แล้วก็มีลำธารอยู่ข้างๆ ต้นไม้ก็จะเป็นต้นสูงใหญ่ๆโคตรๆเลย
ต้นกล้าเห็นไหม
สวยมากๆเลย เราทะลุจากบ้านผาแดงมานะครับ แล้วก็ วิ่งมาถึงหมู่บ้านล่องแพนะครับ ตอนนี้เราก็จะวิ่งเลียบแม่น้ำเงาไปเรื่อยไปโผล่ที่บ้านอุ้มโลนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปทะลุออกที่ตัวอชแม่น้ำเงานะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นที่โคตรสวยเลย ก็จะมีเส้นของแม่น้ำเงาเลียบซ้ายมือของเราไปเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือทำอะไรครับ
สีข้าวไอ้สีตัวเหลือง
สีถั่วเหลือง
อ่า
อ๋อ ขอบคุณครับ ขี่มาแป๊บหนึ่งครับ เจอวิวนี้ถึงกับจะต้องจอดเลยครับ สุดยอดมาก ลองดูกันมัน อย่างสวย สวยมาก วิวแบบโอ้ย พี่ชาวบ้านเขาตะโกนมาถามครับว่าจะไปไหน ก็เลยบอกว่าจะไปแม่น้ำเงา เขาก็เลยบอกว่าให้มาเส้นนี้สิ สวยกว่า ก็เลย ใจง่ายครับ ลองมาดูหน่อย ผมไปก่อน ตัว ขี่เร็วแล้วโยก สะพานแขวนตรงบ้านอุ้มโลครับ ตรง แม่น้ำเงาครับ สวยมากเลย มันโยกนะไม่ต้องตกใจนะ เทส
เนี่ยเสียวเลยอ่ะ
ขี่มาเลยใจเย็น
เนี่ยช็อกเลยช็อกเลย
ขี่มาใจเย็นใจเย็น
ใจหายใจคว่ำ
ใจเย็นใจเย็น มันโยกมันโยก มันแกว่งมันแกว่ง
มันแกว่งอะ
มันแกว่งมัน เห็นทางตรงนี้ไหมครับ เขาบอกว่าไปได้ เดี๋ยวจะลองไปดูกัน นี่คือทางที่ชาวบ้านแนะนำมาครับ ก็ แอบงงอยู่เหมือนกัน กำลังหาถนนอยู่ครับ
แยกออกเป็น2กลุ่มครับ ตั้งใจหาทางไปกันครับ พี่เอสไปกับพี่วัด ส่วนผมมากับพี่ช่างน้องครับ ต้องบอกว่าของผมเนี่ยผ่านลำธารเล็กๆเมื่อกี้แค่นั้นเองครับ ส่วนของพี่วัดกับพี่เอสเนี่ยต้องขี่ข้ามแม่น้ำกันเลยทีเดียว
โดนหลอกมาเชื่อหรือเปล่าเนี่ย ออกมาจากป่าแล้วครับ ทางชาวบ้านบอกก็ โหดอยู่พอสมควร
โดนหลอกครับ ลุยแม่น้ำ ลุยแม่น้ำ
เขาบอกไปทางเนี้ยใกล้กว่า
ใกล้ ลุยแม่น้ำ เลาะแม่น้ำโอ้ยเข้าป่าไป ให้โดนนี่ย้อนมา26 โล
ไวตามิล1 ขวดนะ
แทนที่ออกแม่น้ำเงาไม่ได้ออกครับออกมาทางอุ้มโละ
น้ำเปล่า 1ขวด
ข้ามทางวันแขวนมาอุ้มโละนี่ออกมาทางนี้ครับ
แล้วก็เนี่ยอันเนี้ย ฟันโอ1ถุงแล้วก็น้ำมัน
โอ้ยหลอกกันได้
8 ลิตร
เหมือนง่ายอ่ะผมขี่มาแบบคิดในใจนะกูโดนแล้วกูโดนแน่ๆ
โดนแล้วดีใจกลับตัวก็ไม่ใช่ด้วย
กูโดนแน่ๆกูโดนแน่ๆ
โอ้ย ถนนใหญ่ไม่ถึง ถนนใหญ่ความจริงตรงนั้นนะใช้เวลาประมาณ20 นาที
เอ
ตัดตรงนี้มามันชั่วโมงกว่าโอ้โห
อ กูโดนแล้วกูโดนแล้วคิดในใจกูยังไงดีวะโดนตรงไหนดีวะ
โดนจริงๆโดนแล้ว โอ้ยแม่งโดน
<laughs>
เห็นต้นไม้ขวางทางป่ะที่เขาตัดอยู่อ่ะนี่แหละคำนี้ในใจเย้โดนแล้ว
เออ
กลับตัวก็ไม่ได้ โอ
เดี๋ย้ว
ย
เราจะเดินทางต่อไปแม่เสลียงครับก็ไป เส้นถนน ธรรมดาไปเรื่อยๆครับโอเค เช้าวันสุดท้ายของการเดินทางครับเรา เริ่มต้นด้วย มากินอาหารขึ้นชื่อครับจิ้นตุ๊ก ไส้อั่วแม่หลวงเพลงแม่หลวงเพลงครับเดี๋ยวกินเสร็จก็เดี๋ยวออกเดินทางกันต่อครับ สั่งอะไรไปมั่งนะครับพี่
ก็ ดูบนกระดานนั้นน่ะ มี12รายการเอาหมด แม่มาแล้วต้องลอง
วันนี้มีแดกเงาคนขายด้วยนะเนี่ย
ใช่มาถึงต้องมากินนี่ก่อนเลยหมูทุบ
เนื้อทุบ
เนื้อทุบ
ครับ
ร้ายกาจมาก มึงเอางวงออกไปก่อนจะถ่ายวิดีโอ
โอ้ยต้องตบโชว์วิดีโอด้วย
ธรรมดา
<laughs> อันนี้อะไรเนี่ยลาบเนื้อ ต้มขม แอปหมู โอ้อร่อยทุกอย่างครับผม มาต้องมากินให้ได้นะร้านเนี้ย
ความตั้งใจแรกของเราก็คือไปท่าตาฝั่ง เอารถลงเรือ ชมสาละวินแบบชิลๆนะครับ แต่ก็ต้องอกหักเพราะว่าท่าตาฝั่งปิดเนื่องจากสถานการณ์สู้รบของฝั่งพม่านะครับ
แพคงไม่ทันครับ ขึ้นแพคงไม่ทันเดี๋ยวก็เดี๋ยว ไปชิวๆตรงนี้แล้วกันเนาะก็ แวะขุนพะวอ แล้วก็
แล้วขึ้นไปที่กาแฟสอยมาลัย
ซื้อกาแฟสามอะไรครับวันนี้ทริปนี้
เกิดอะไรขึ้นครับพี่วัดครับ
เรียบร้อย ถวายยังใน แม่ง มันซึมอ่ะ จอดนานซึมเลยรู้งี้พาแม่งไปดรีมเวิลด์ก็ดีแล้ว ก่อนมาเพิ่งเปลี่ยนยางหน้ามา นี่ยางหลังไปด้วยอีก ดีนะที่เป็นในเนี้ย
ขี่ในป่านี่หลายร้อยโลนะไม่เป็นไร
ครับ ใช่ <laughs> ขี่ทางดำ140
เจอถนน
โลแม่งเรียบร้อยเลย ขี่เข้ากับจาน
มื้อกลางวันวันนี้ครับซื้อมาจากร้านที่แม่เสลียงเมื่อเช้า
ขี่
ตอนซื้อบอกว่าเอา1 ขีดแม่ค้าถึงกับขำ หยิบออกมาถึงรู้
หน่อยเดียวเอง
หน่อยเดียว เจอพี่ๆมา วิ่งขึ้นสอยมาลัยกันครับ เขาบอกว่าวิ่งตั้งแต่8 โมงเช้าตอนนี้ก็4 โมงเย็นเพิ่งลงมาถึงครับไปกับ25 โล สุดยอดครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นบ้าง สอยมาลัยของเดือนแรกครับ ข้างนอกดินแห้งข้างในนี่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำ อีกนิดเดียวครับจะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วอีกนิดเดียวครับ พี่ไม่เป็นไรนะ โอเค พักก่อนสักแป๊บก่อนก็ได้ครับแล้วเดี๋ยว พักก่อน
อ๋อที่คิดไว้ว่าเคยวิ่งกะว่าครึ่งชั่วโมงขึ้นได้
ผมว่าน่าจะชั่วโมงกว่า
ใช่ สวยมากเลยดูหมอก
แกบอกแกรอแป๊บนึงเราไปแค่ตรงนี้พอตรงเนินรับแขก มีฝนพรำๆฝนหรือว่าหมอกก็ไม่รู้ครับ เป็นคนมีระเบียบมาก เป็นคนมีระเบียบมากนะครับ
ลงจากสอยมาลายมาแล้วครับ ก็ ทาง ยากพอสมควรแล้วก็ดูจากเวลาแล้วขึ้นได้แค่เนินรับแขกครับ ลงมาก็น่าจะดึก แล้วก็พี่ช้างน้องนั่งรออยู่ข้างล่าง ก็เลยตัดสินใจลงมานั่งกินกาแฟ ชมวิว ร้านกาแฟเปิดใหม่ ด้านล่างครับ ตั้งชื่อร้านแล้วหรือยังอะครับ ร้านระเบียงดาวนะ โอเค ใครแวะมาก็มาชิมได้
รันสุดท้ายครับ จากสอยมาลัยไปบ้านตากครับ อีก30โลทริปนี้เราก็วิ่งกันไปสักประมาณ750โลได้นะครับเป็น ทางถนนสัก400โลได้อีก250โลก็เป็น ทางลูกรังนะครับทางในป่านะครับ ก็ ประมาณนี้ เจอกันใหม่ทริปหน้า